สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะรีวิวนะครับ เครื่อง T ทู T สามสิบสอง T H นะครับ เราก็แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสียบแลนนะครับ เป็น T ทู T F บวกนะครับ สามสิบสอง T H นะครับ เสียบแลนนะครับ ตัวนี้จะเป็น power ตัวใหญ่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้สเปคก็กินไฟประมาณ สองพัน อ่า สี่ถึง สองพันหก นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็เสียบแลนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สายแพร่เช็คให้แน่นนะครับ แล้วก็กดเปิดปลั๊ก เปิดไฟนะครับ เครื่องก็จะเริ่มรันนะครับ เครื่องรันไฟข้างหลังก็ติดขึ้นมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะดับไปก่อนนะครับ ในการเซตนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้โปรแกรมค้นหา ไอ พี นะครับ ใช้ iPad ก็ได้นะ มาที่โปรแกรมนะครับ ตัวของ Net Analyzer ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็สแกนที่แลนนะครับ เราก็จะเห็น Antminer ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไปเซตค่านะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นถ้าใช้ Advanced ไอ พี Scanner นะ มันจะขึ้นว่าคงลงนะครับ แล้วก็เข้าด้วยเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี address นะครับ เข้ามานะครับ ไอ พี นะครับ หนึ่งสองเก้า นะ หลังจากเราสแกนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น ไอ พี หนึ่งสองเก้า แล้วก็จะให้ล็อกอินนะครับ เราก็ล็อกอินด้วย user admin นะครับ password admin เข้าไปล็อกอินเสร็จนะครับ ก็เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้ก็รันอยู่ที่ สามสิบสอง ที เอช แล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็สามารถดูstatus ของการ์ดได้ด้านล่างนะ สามการ์ดนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด องศานะครับ เอช ดับเบิลยู ตัวนี้ไม่ซีเรียสนะของ Inno เพราะว่ามันมัน sensitive มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟเรื่องความร้อนอะไรนี้นิดหน่อยๆก็ขึ้น error หมดนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีผลนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้กราฟก็เริ่มมาแล้วนะครับ กราฟแรงขุดก็จะมาแล้วนะครับ แรงขุดก็จะมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะครับ ลดลงเล็กน้อยนะ แล้วค่อยๆเพิ่มนะครับ การตั้งค่านะครับ ก็ไปที่ pool นะครับ แล้วก็ทำการใส่ pool เข้าไปนะครับ ถ้าเราใช้เวียนะ เราก็ อ่าถ้าเกิดเราใช้ Via นะครับเราก็เข้าไปที่ Via นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ไปที่ Pool นะครับ มันก็จะมีให้เราเซตนะครับ ตัวของค่านะครับ ตามนี้ อ่าเราลองไกด์ใน บี ที ซี ก็ได้นะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ เปลี่ยนภาษาเป็นอังกฤษนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ มันก็จะบอกหมดว่ามันจะมี Switch Mode Smart Mining นะครับ แล้วก็ให้ตั้งค่า pool ตามนี้นะครับ เราก็ Copy นะครับ มาใส่ ที่ตัวของ เครื่องเรานะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ username นะครับ ที่เราสมัครนะครับ ตามด้วยชื่อเครื่องจุดนะครับ จะใช้สัญลักษณ์อื่นมันไม่ทำงาน นะครับ แล้วก็เซฟนะครับ อัปเดตเสร็จปุ๊บ เครื่องก็จะ run นะครับ ประมาณนี้นะ เครื่องก็จะ run นะครับ แล้วก็ ไปตัวนี้ก็จะมีตั้งค่าอื่นๆได้เกี่ยวกับ security เปลี่ยน password ต่างๆนะครับ แล้วก็ pool นะครับ ก็สามารถ set pool set ไอ พี อ่านี่ set pool นะครับ แล้วก็เปลี่ยน password แล้วก็ set ไอ พี ได้นะครับ อันนี้ก็สามารถ fix ไอ พี ได้ performance ตอนนี้เราก็ run อยู่ในโหมดที่เป็น factory นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง Th นะครับ อ่า ถ้าเกิดเราดันอีกมันก็จะได้ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องไฟนะและความร้อนนะครับ เอช ดับเบิลยู มันก็จะสูงขึ้นได้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นการ maintenance แล้วก็คือ up firmware นะครับ หรือว่าเช็ค firmware ล่าสุดก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ reboot เครื่องนะ แล้วก็ reset เครื่อง แล้วก็ดู overview นะครับ คือค่าต่างๆ ข้อมูลต่างๆ นี่คือเป็น T ทู ที F บวกนะครับ H F บวกนะครับ T ทู T H ก็ย่อแบบ high นะครับ สูงนะครับ F บวกก็คือเป็นแรงขุดที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้ก็จะบอกเรื่อง Memory ต่างๆ นะครับ โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ รีวิวเจ้าตัว T ทู T นะครับ F บวกนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่างแรกก็คือ T ทู T F บวกนะครับ มันก็จะมี ตัวของไฟนะครับ status ด้านหลังนะสามอัน ไฟด้านหน้า normal นะครับ แล้วก็ไฟแลนขึ้นกระพริบ นะดวงเดียวไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มี เอส ดี card ไว้ลงเฟิร์มแวร์ แล้วก็ปุ่ม ไอ พี set นะครับ ไว้ reset ตัวของค่านะครับ แล้วก็ set ไอ พี แล้วก็ปุ่ม reset นะครับ ไว้ reset ค่าตั้งค่าต่างๆ เนี่ยนะอันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งนะ ตอนนี้หมดแล้วนะ เหลือเป็น T ทู T สามสิบ Th แล้วนะครับ สามสิบกับสามสิบเอ็ด วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ T ทู T F บวกนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ